มีเมียยัง
ไม่มีครับคุณนาย
อ้าวมาเอากะเจ
กูเอาด้วย
เอ้า
อีพายงไอ้โล มึงเป็นอะไรมึงทำหน้าเหมือนหนักใจกับกู
ใจเย็นไอเด็กนี้
ไอเด็กนี่ กูก็ไม่อยากลุกเหมือนกันละคงเนี้ย กูก็อยากดมไซอยู่
ไปสองมาตรฐานที่กูได้ลุกพรวดเลย
แต่ไอ้คงเรื่องมันให้กูลุก
เอาผมแล้วเหรอ
เฮ้ย แม่
มาไวกว่าที่คิด
แม่ แล้วทำไมไม่ลุกหนีเรา
ลุกทำไมแล้วกูรออยู่
พี่
แม่เขาฝากมาเยอะเลย
ใครฝากมา
โอ้ยทั้งนั้นเลย FC น้องเอ็กอะ
แม่เขาฝากหรือมึงจะเอาเอง
พอได้ไหมครับคุณนาย
พี่
ฮะ
อันนี้แม่เขาตอแหลปกติไหม
คือเป็นสันดานเขาแล้วค่ะ
มึงรู้ได้ไงว่ากูชอบกินกาแฟ
นั่นน่ะสิ
ทุกใครก็ไม่รู้
ไม่ที่ใส่ชุด
ชุกกู มันตกจริงแล้ว
เออตุ๊จีนลืมไปแม่ คุณ แม่ครับถ้าผมเผลอถีบแม่จะโกรธผมไหม
มึงจะที่กูทำไมอีพายุง อีพายุง มึงคายออกมา
ดีดีเจ้าค่ะคุณแม่
อ๋อดีดิ อีพายุงไอ้โล มึงเป็นอะไรมึงทำหน้าเหมือนหนักใจกับกู
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ห้องน้ำพุ่งเข้าหาแม่ทีเถอะ
หายไปทั้งครั้งเลยนะถ้ามึงพุ่งมา
เป็นอะไรนะแม่ตุ๊จีนไง
ตกจริงแล้วไง
ดูอารมณ์ดีจังเป็นไรปะเนี่ย
ก็แบบว่า
ไม่ห่อละกินนี่
เด่งอะเด่งอะ
ไอเด่นอะไร
อาเด่งที่ช่วยเหลือมามังหล่อเหลาเอากัง
อย่าบอกนะคุณหญิงแม่
อย่างไรเป็นผัว
ไม่ได้คุณหญิงแม่มีเจ้าคุณพ่ออยู่แล้วนะ
รู้กันแค่นี้สิจะไปบอกเจ้าพ่อทำไมล่ะ
ผมจะเงียบไว้ผมจะเงียบไว้
นี่ ไปตามมา
ตามมา
ปรนนิบัติหน่อย
โด
ไป
โดฮะอย่าลืมเด็กดีด้วยนะ
ดู
เด่นเอ้ยเด่น
ครับพี่ครับ
เด่นเอ้ย หญิงแม่เรียกว่า
ครับพี่
หญิงแม่เรียกให้ไปปฏิบัติแกหน่อย
ได้ครับพี่
ชิงปง
สวัสดีครับคุณนาย ครับ
อาเดง
โอ้แต่งตัวสวยจังเลยคุณนาย
ไอ้ปากหมา
คือว่าเด่นต้องขอบคุณคุณนายด้วยนะครับที่ช่วยเหลือเด่นเอาไว้ไม่งั้นเด่นแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นอะไร แล้วเป็นไงบ้างสบายหลีไหม
สบายดีครับคุณนาย
ตรงเนี้ยแบบว่า มีเปอร์เช่ขับไหม
ไม่มีครับคุณนาย
ไม่มีเปอร์เช่
ครับ
เดี๋ยวมาเอาที่เจ๊
โอ้
แม่ยังนั่งกระบะอยู่เลย
มีคอนโดอยู่ไหม
ไม่มีครับคุณนาย
ไม่มีคอนโด เดี๋ยวมาเอาที่เจ๊ มีเมียยัง
ไม่มีครับคุณนาย
อ้าวมาเอากับเจ๊
กูเอาด้วย
เอ้า
ไม่แพ้ชุดจีนว่ะ
มึงไม่เกี่ยว แม่
หยอกแม่หยอก
เดน
ครับ
วันนี้ อาหมวยอ่ะ อาหมวยเนี่ย
เอาหมวยด้วย
อาหมวยไม่
จะเป็นเจ๊หรือเป็นหมวยแน่
เป็นอาหมวยดีกว่า อาหมวยปวดไม่ไปหมกเลย
ครับ
อาเด่งมานวดให้หน่อยไรไหมอ่ะ
โอ้คุณนายครับผมนวดไม่เป็นหรอกครับผมไม่เคยนวดเลย
นวดไม่เป็น
ครับ
โด
ครับแม่
จัดการเด็กใหม่หน่อยซิ
ไล่ครับเดี๋ยวผมนวดหมวยเอง
มานวดมาตรงนี้แบบอาห
เขาให้นวดนะพี่
ได้ครับแม่
มวยหน่อยซิ
แม่ใส่ชุดนี้อีกแล้วนะ เฮ้ยแม่ชุดนี้อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ดีดีสวยแม่
ไม่ชอบเหรอ
นอนเลยแม่นอนเลยในการนวดมึงจำไว้นะ
ก็รู้
ครับพี่
มันจะมีหลายอย่าง
ครับ
ขั้นแรกเลยประตูลม
อะไรอะ
เอาผมต้องจำพี่นะพี่แล้วเอาทำให้ละเอียด
ประตูลมไงแม่
เออกูรู้แล้วไหนมึงไม่ต้องเข้ามาใกล้มาไกล
ประตูลม ประตูลม
อ่ะ
อ่า
ประตูระบาย
อะไรนะ
ประตูระบายไง
อ๋อ ปาตูลาใบ
ประตูลมประตูระบาย
ครับ
แล้วก็ไปประตูน้ำ
อะ มึงไม่ต้องเข้ามาใกล้ก็ได้
ทำให้มันดูเก็บทุกรายละเอียดเลยนะ
ครับ
อ่ะ
ประตูลมประตูระบาย
อ่ะ อ่ะ
ประตูน้ำ
เอ้ย
เอาเก็บทุกรายละเอียด
ไม่เอาพี่เอาเหมือนเดิมดีกว่า
อ่ะ อันนี้อะไรนะ
ประตูไม่ต้องสงสัย
เอ้ย ก็กูสงสัย
นอนไปพร้อมแล้วดูท่านวดพี่
อ่ะ
ไป
โอ้โห
นวดค่อยๆย่ำไป
ครับพี่
เออ
ประตูลม
กำลังดี โอ้ย
ประตูระบาย
ตกใจหมด
ตายไปตายไป
สอง
ประตูน้ำ
ครับพี่
ไม่อยากมองจริง ไป
โอ้
เฮ้ย
แม่หลบไหมอ่ะ
แล้วมึงพวกพาเข้ามาทำไมล่ะ
หนูกำลังจะเปิดประตูน้ำ
เฮ้ยตกใจหมด
ได้ป่ะเด็กดี เด็กดีมานวดให้แม่หน่อย
เอาพี่
เด็กดีไหวไหมลูก
ได้
ไปนวดหน่อย
ไหวเปล่า
ทำหน้าเหมือนไม่ค่อยเป็นไม่เคยจับเลยนะ
เออ
เคยจับเคยนวดมั่งไหมเนี่ย
ไม่เคยนะเคยแต่ทุบแต่ตี
อุ้ย
โอ้
ทำไม
ใจเย็นที่มึงใจเย็น
โอ้สาดิตจังเลยเล่า
ใจเย็นใจเย็น
เออเอง
เป็นโจร
อุ้ย อะไรลูกเอาอะไรจ๊ะ
พี่
ลง
อย่าพูด
เอามา
ตรงไหนเนี่ย
ทำแบบไอ้โดมันทำเนี่ย
ค่อยๆไต่ไป
ทำไมทาเล็บทั้งตีนเลยอะแม่
เขาใส่ถุงน่อง
เออนึก
ใส่เลกกิ้ง
ว่าของอื่นเขาทาแค่เล็บนี้ทาทั้งตีนเลย
เขาใส่เรียกว่าเลกกิ้ง
หายใครจะทาขึ้นไปยันเอวเลยเหรอ
ตรงไหนประตูอะไรบ้างนะ
นี่ประตูลม
ประตูลม
ประตูระบาย
ประตูระบาย
และก็ที่มันสูงๆเนินๆหน่อยนะประตูน้ำ
อ๋อที่เขาขายผ้านะ
อะไรวะ
อันนั้นมันเพชรที่น้ำ
อ๋อ
มึงไปทำไมเนี่ย
โอ้แม่
ครับ
แล้วทำไมไม่วางกระถางธูปที่อื่น
เดี๋ยวไหนกาถังทูบ
ไอ้ผายปักไปนะพองเลยนะ ไม่ได้
แต่ตอนนี้แม่
มึงก็ช่างเปรียบเทียบ
มันถึงว่ามันผิดหวงจุ้ย
เหรอ
เห็นแล้วนาวไก่ไหวจัง
ไอ้นวดเลยนะ
จัดการ
เอาแบบที่โดมันทำนะลูก
ไป ประตูลมไป
ประตูลม ปะเอ๋ยไอ้ท่าทางมันใช้ไล่
หน้าฟินๆนะ โอ้ยค่อยๆจับ ไอ้หน้าฟิน
เฮ้ย
ใจเย็นไอ้เด็กนี้
ไอเด็กนี่ แหม
หายไซส์ใหญ่เลย
แม่ไปแล้ว
ไปแล้ว
จริงๆกูก็ไม่อยากลุกเหมือนกันนะคงเนี้ย กูก็อยากดมไซอยู่
ไปสองมาตรฐานที่กูได้ลุกพรวดเลย
แต่ไอ้คงเรื่องมันให้กูลุก
นะผมแล้วเหรอ
แม่ลุกทำไมผมกำลังจะปักธูป
เฮ้ย มึงไม่ทันหรอโถทิ้ง
ผมนะ ผมตามผมแล้วเหรอ
นวดเลยนวดเลย
เด่นทำได้ไหมลูกอะ
เดี๋ยวผมนวดให้
คุณนายเดี๋ยว อาจจะนวดไม่ค่อยดีนะผมไม่เคยนวดให้ใครเลยครับ
ไม่เคยนวดให้ใครเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
อ้าวพี่ก็มีกระถางธูปเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้จมูก
คุณนายนอนดีๆนะครับ
ไม่ต้องปิดก็ได้
ขั้นแรกอะไรขั้นแรกจำได้ไหม
ประตูเลยนะประตูอะไรนะครับ
ประตูอะไร
ประตูลม
ประตูลม
อ๋อ
ประตูระบาย ประตูน้ำ
ประตูน้ำ
ประตูอะไรนะลูกนะ
ไม่ต้องเสือกนอนไป
แม่งเก็บทุกรายละเอียดเลย
ความจำดีมากลูก
ผมนวดแล้วนะครับคุณนาย
ครับ
พี่นวดแล้วนะ
หน้าฟินๆอย่าให้เด็กดีนะ
อะไรของมันวะ
ลง
อะไรวะ
ฟินไงแม่มันฟิน เฮ้ย แม่
มาไวกว่าที่คิด
อ้าว แม่ แล้วทำไมไม่ลุกหนีเรา
ลุกทำไมแล้วกูรออยู่
พี่
แม่เขาฝากมาเยอะเลย
ใครฝากมา
โอ้ยทั้งนั้นเลย FC น้องเอ็กอะ
แม่เขาฝากหรือมึงจะเอาเอง
พอได้ไหมครับคุณนาย
พี่
ฮะ
อันนี้แม่เขาตอแหลปกติไหม
คือเป็นสันดานเขาแล้วค่ะ
อ๋อ
มึงรู้ได้ไงว่ากูชอบกินกาแฟ
น่า
ใช่